ทบทวนบทเรียนแบบฝึกหัดบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก วันนี้พบกันเช่นเคยนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับบ้านมีลักษณะอย่างไร คำสั่งอ่านคำตามครูและสนทนาร่วมกัน บ้านชั้นเดียว บ้านสองชั้น วันนี้เราจะมาออกแบบบ้านกันนะคะ จากไม้บล็อกตามจินตนาการ และระบายสีภาพให้สวยงาม วันนี้ครูใหม่มีแบบบล็อกไม้มาให้เด็กๆดูเยอะแยะเลยนะคะ ให้เด็กๆแต่ละคนออกแบบบ้านตามจินตนาการ ดูซิบ้านของเด็กๆจะออกมาในรูปแบบไหน โดยใช้ไม้บล็อกนะคะ เป็นการออกแบบบ้านจากบล็อกรูปทรงต่างๆนะคะ ใครเสร็จแล้วส่งภาพกลับมาให้ครูใหม่ดูด้วยนะคะ ออกแบบเสร็จ ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะเด็กๆ บล็อกมีรูปทรงที่แตกต่างกันทั้งสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลมและรูปทรงต่างๆ ให้เด็กๆออกแบบบ้านในรูปแบบของเด็กๆเองนะคะ นักเรียนคนใดทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้ว ให้ถ่ายภาพคู่กับบ้านของตัวเอง แล้วส่งกลับมาให้ครูใหม่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ